เอ๊ะ อย่านะ พี่ไม่ควรทำอย่างนั้นนะรู้เปล่า เอิ่ม เธอมักจะประมาทอยู่เสมอเลยนะ เป็นจะเป็นผู้หญิงได้ยังไงเนี่ย เหนียวยา ข้อเสนอการแต่งงาน ข้อเสนอการแต่งงาน อะไรนะ ข้อเสนอการแต่งงาน อี ฉันเคยบอกพวกนั้นไปกี่ครั้งแล้วนะว่าอย่ามารบกวนฉันอีก พี่สาวโม่ชานี่มันเสียงดังเกินไปแล้วนะ แล้วก็แกด้วยไอ้คนวาดการ์ตูนช่วยหยุดวาดสากที่ฉันกำลังอาบน้ำได้แล้ว ขออนุญาตนะคะ ใครจะขอแต่งงานหรอคะ
ผมผมผม
ฉันโว้ยฉันโว้ยครับ ว้าว เอ๊ะ ทะเลาะกันเหรอ หรือว่าเป็นการฆาตกรรม มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ว้าว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ เจ็บ ฮะฮะฮะแล้วจะกลับมาอีกนะ มีคนบอกพวกนายว่าที่นี่กำลังมองหาเจ้าบ่าวหรือไง ถ้าใช่ก็ปล่อยให้เขาตายไปซะ แล้วก็เอาของที่พวกนายนำมากลับไปด้วย ฮ่า ฮ่า ฮึมคราวหน้าก็อย่ากลับมาอีกล่ะ ว้าว พี่สาวของฉันมีพลังมากมายจริงๆ หืม นั่นคือมือถือรุ่นโปโปที่ฉันกำลังอยากได้นี่นะ ทำไมน่ารักอย่างนี้เนี่ย ลุงให้มือถือเครื่องนี้กับฉันได้ไหม เออ เอิมได้ แต่ช่วยเรียกว่าพี่ชายได้ไหม ทำไมถึงน่ารักอย่างนี้เนี่ย มาม่าหนูจะแปะพลาสเตอร์ให้ ว้าว นั่นก็คือตุ๊กตาที่ฉันอยากได้มามาโดยตลอดชีวิตนี่นะ ว้า นั่นก็คือมินิทีวีที่ฉันก็อยากได้มาโดยตลอดเหมือนกัน เฮ้ พวกคุณยอมแพ้ซะเถอะ พี่สาวของฉันนั้นยากที่จะไล่ตาม งั้นเหรอ งั้นฉันจะเปลี่ยนไปไล่ตามคุณแทนนะ น้องสาวเหนียวยา หี ออกไป พี่สาวมาตรงนี้เร็วเข้า ตรงนี้ดูเหมือนจะมีคนผิดปกติอยู่ นี่น้องชายเป็นอะไรไหม นายรู้ไหมว่าตอนนี้ใบหน้าของนายดูน่าเกลียดมาก ช่วย ช่วยด้วย อย่ามาทางนี้นะ เป็นอะไรไหม ดูเหมือนเธอจะป่วยหนักนะ ตาของเขาเหมือนจะทะลุออกมาได้เลยพี่ ในตอนนั้นฉันนึกว่าฉันตายไปแล้ว นี่มันเหมือนกับนรกชัดๆ หัวใจรู้สึกเหมือนจะระเบิดออกมาเลย ไอ้ไอ้หยา โทษทีฉันนึกว่าคุณและคนที่หมดสติเหล่านั้นเป็นพวกเดียวกัน ขึ้นมารักษาก่อนสิ นี่คือสะพานเงิน ทำไม ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่เนี่ย และอีกอย่างฉันจำได้ว่าทุกวันพฤหัส เวลาเก้าโมงเช้าฉันจะมาที่สะพานเหล็กแห่งนี้พร้อมกับอาวุธครบมือ เพื่อช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตฉัน เพื่อรอคนที่ถือร่มสีเหลืองเดินผ่านมาจากอีกด้านหนึ่งของสะพาน แล้วจากนั้นเธอก็ปรากฏตัวออกมา ฉันจะพยายามเข้าใกล้เธอหนึ่งก้าวทุกสัปดาห์จนกว่าฉันไม่อยากเข้าห้องน้ำอีกต่อไป เอ๋ นี่คือฝันเหรอ ว้าว นายตื่นแล้ว อืมฮึช่วยถอยออกไปอีกสองก้าวแล้วก็ถอยหลังไปอีกสองก้าวใช่แล้วใช่แล้วแบบนั้นแหละขอบคุณ ตอนนี้ฉันกำลังจะตายแล้ว แต่เอ๊ะ ทำไมกางเกงในฉันกางเกงในของฉันถึงได้ถูกสับเปลี่ยนล่ะ แน่นอนว่าต้องเปลี่ยน เพราะว่านาย เอ่อ อย่าบอกนะว่า ไม่ มีหญิงสาวมาเปลี่ยนกางเกงในของฉัน ชีวิตที่มีความสุขของฉัน ร่างกายอันแสนบริสุทธิ์ของฉัน ความปรารถนาในความรักของฉัน มันจบแล้ว โอ้พระเจ้า จากนี้ไปฉันจะอยู่กับศัตรูทางธรรมชาติของฉันไปตลอดชีวิตได้ไหมเนี่ย ฉันเป็นคนเปลี่ยนมันเอง มันน่ารังเกียจมากจนฉันอยากจะตายเลยล่ะ ฟิล เราออกไปทีนะ แต่เอิ่ม นี่คุณถือเครื่องดูดฝุ่นไว้ทำไมนะ เพราะว่าฉันต้องอยู่ที่นี่เป็นคนรับใช้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนายกำลังสลบอยู่ คุ้มกันงั้นเหรอ พวกเราได้เลิกทำไปนานแล้วล่ะ คุณสามารถดูด้วยตาของคุณเองได้ว่าเราเลิกทำไปแล้ว จงเอินกง ไม่นะ ไม่นึกว่าคุณจะจากไปเร็วแบบนี้ ผู้มีพระคุณของฉันเสียไปเมื่อไหร่นะ ฉันยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณเลย อืม กรุณาอย่าให้น้ำมูกติดบนรูปถ่ายของพ่อฉันนะ จริงๆแล้วฉันชื่อว่าหมาหู ฉันเป็นนักธุรกิจ ฉันทำงานในเขตที่สามสามของกลุ่มดาวที่เก้า และฉันก็ค่อนข้างมีชื่อเสียง กระดาษชำระม้วนใหญ่อัตโนมัติยี่ห้อหมาหู กระดาษชำระที่ดีที่สุดในกลุ่มดาวที่เก้า อาจเป็นเพราะว่าฉันไม่เคยมีปัญหากับธุรกิจของฉันเลย ดังนั้นฉันจึงไม่ระมัดระวังเรื่องมีคนคุ้มกันมาโดยตลอด เฮ้พี่ชาย ช่วงนี้วุ่นวายมากนะ คุณต้องการจ้างคนคุ้มกันหรือเปล่า อ่า ไม่เอาไม่เอา ก็บอกว่าไม่เอาไง ไม่เอา พวกเราต้องใช้กระดาษชำระจำนวนมากไปเพื่ออะไรเนี่ย ส่งมอบเมืองซิงถวนมาซะ ไม่งั้นแกตายแน่ เฮ้ย อย่ามาแกล้งหมดสตินะ มาดูกันว่าแกจะหน้าตาเป็นยังไงเมื่อโดนทุบตี เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะได้รับการคุ้มกันจากสำนักงานตาเฟิงที่เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ ฉันก็ถามนะ ใครกำลังมองหาฉันอยู่เหรอ จงเฟิง ถ้าหากนายในอนาคตมีปัญหาอะไรมาหาฉันที่เมืองจิ่วเซ่อนะพ่อหนุ่ม ฉันเป็นหัวหน้าสำนักงานคุ้มกันตาเฟิง ชื่อของฉันคือ จงเฟิง ผู้มีพระคุณของฉันสัญญาว่าจะช่วยคุ้มกันฉันถ้าฉันมีปัญหา และพวกเธอคือลูกสาวผู้มีพระคุณของฉัน โปรดสืบสานมรดกของผู้มีพระคุณของฉันต่อไปด้วยเถอะ แล้วร่วมทริปคุ้มกันครั้งนี้ไปด้วยกัน เอ๊ะ แล้วนี่เธอจะปล่อยให้ฉันคุกเข่าแบบนี้ต่อไปเหรอ อย่างน้อยก็มีคนมาหาฉันคนหนึ่งแล้วนะ ฉันคิดไอเดียดีๆมามาฝากคุณด้วยละ ร้านซาลาเปาของเราขาดแคลนแม่บ้านอยู่ หากคุณยอมเป็นคนรับใช้ คุณสามารถค่อยๆโน้มน้าวพี่สาวของฉันและคนอื่นๆได้นะ สามสาวของครอบครัวนี้มันช่างน่ากลัวจริงๆ ฉันหนีไปเลยดีไหมนะ เฮ้ นี่พวกนายได้กลิ่นอะไรไหม